สวัสดีครับถ่ายทำชบาสีแดงนะครับ ดอกซ้อนนะครับ นี่ดอกกำลังดกเลยนะครับ แต่อยู่ฝั่งโน้นบ้างก็มีนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นชบาดอกซ้อนนะครับ ที่สวนมาสเตอร์ป้อมเกษตรฟาร์มนะฮะ เป็นสวนที่สะสมพันธุ์ดอกไม้นะครับ พันธุ์ดอกไม้แล้วก็พันธุ์ ไม้แปลกนะครับ ดอกกำลังออกดกนะครับ ต้นก็สูงประมาณนี้นะฮะ ก็เลยเอามาฝาก เพื่อนๆชาวนักครีเอเตอร์ด้วยกันนะครับ ใครรักดอกไม้นะฮะ ติดตามดูกันนะครับ ก็จะมี ดอกไม้มานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ